สวัสดีครับในเกม Dragon Ball Flash The Kakarot นะครับ เริ่มกันเลย บินต่อไปชีวิตอนาคตมันกระดับไฟอุ้ย แล้ววันไม่มีอนาคต อยากให้เธอ ไม่มีอะไรเลยหรือไงก็อยากให้เธอไม่มอง มีน้อยเกินอยากให้เธอแงนมองอยากให้เธอได้รับอะไร เธอได้รับอยากให้เธอไม่มองอยากให้เธอคิดคิดเทียบจอมันผู้ที่ฉันไม่ คิดอยากบอกอยากไม่อยากบอกให้เธอก็อีฝาก อีฝากข้างอีกข้างข้าง อีฝากข้างอีฝากข้างแกจริงเข้ามาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จอนจะมาที่ฉันไหนวะ เนี่ยที่จุดฝึกครับ มาฝึกก่อนดีกว่า Come on come on come on พี่ก็เอาฝึกเองเองเวลต้องห้าสิบ ถ้าคุยคนนั้นจริงๆคงต้องเวลฟักเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ย ไม่ท่ามันท่ายังไงวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยกระเด็นเลย เดี๋ยวนี่ไม่นะนี่ ใครมันก็ชำนาญประการตัวจริงตัวปลอมก็ต้องตัว จริงอยู่แล้วเฟ่ โอ้ย เออต้องเป็นฟุตบอลฟิยากชนะเพราะแกได้ โอ้ย มันมีตามใช่ไหม โอ้ย ไม่นะ อ๋อ เต็มดิน นี่แน่ จบสักทีง่ายได้มันกินกล้วยเข้าปาก ก็แจกว่ากินกล้วยใช่ไหมเพราะอะไร เพราะอะไร โหห้าสิบห้ากับหกสิบ ชาตินี้ชาติไหนซุปเปอร์แชาตินี้ชาติไหนก็ทำได้วะเนี่ย คิดแล้วเครียด วัยรุ่นเฟง มีภารกิจอะไรใกล้ๆ อ้าว กอดีกว่า ไปไฟพันใหม่ ให้ทำอะไรเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่หลายตัวนะทำลายให้หมด อะไรเหรอ ฟอนใหม่ ของมนุษย์ดาวกิงเกาะ เงา คุณกริลินผู้เป็นพรรคพวกเพียงคนเดียวในตอนนี้นะครับอย่างน้อยมีพรรคพวกให้ช่วยอะวะ ไม่นะลูกเตะไปคาดมาน ไม่นะ อุ้ยแย่ละ ไม่ นี่นี่ มันตีกันข้ามมาด้วยไง จูดี้ขึ้น ฟุบ ไฟ โอ้โหกินเบดเวอร์อะ เบาไปไหมโอ้ยโอ้ย แต่พูดจริงนะพลังของมันกับของเรานี่มันต่างกับฟ้ากับเขียวเลยนะ เฮ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ ไม่นะ อยากระวังอะไรนิดนึงครับ อยากก็เล่นสนุก ไม่ แล้วก็ลมท่าครับ ลมท่าของนักรบฟับ มันจะชนะให้ได้เลย อย่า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 เอาคุณจะกระจอกกระจอกนั่นแหละอี ฮะโย ฮ่า อี ระเบิดฟูริยัน รีบไปกันเถอะ ถึงแล้ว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 เอ้ยกี่ตัวอะไรอะ ฮะ กินเบตตั้งร้อยหนึ่งใช่ไหม เยอะไปไหม เฮ้ย ไม่นะ เดี๋ยวมันฝ่ายอุดหนุนให้เองอุดหนุน โอ้ย จ้า ไม่นะ อือหืออย่างเท่ แค่ทีเดียวอีนี่ก็ล่วงแล้วครับ อืมบอกแล้วทีเดียวก็ล่วง เออคนกระเด็นไปโดนไม้เลย อะไรพวกมึงอะ ไม่ไม่ไม่เข็ดหลาบนะ นี่นะไม่เข็ดไม่เข็ด เฮ้ย วิลลอน จบที ต้องให้วินลอน เอ๊แต่มันก็อยู่แถวนี้ไหมล่ะ นี่ไง อ๋อด้านบน เรื่องมากนะมึง วิลลอน อืม ทางเวลน้าวทางนี้เวลน้อยกว่าโกคุยนะ โคตรเบา คือเวลเองก็รีบๆไปไหม อืม เฮ้ย ยอโอ้ยเจ็บหน้า จบในมัดเดียว ฟิจเล่ฟะเถอะ บินไปให้ถึงที่สุดของตะวันตก ไม่ยังไม่เคยยอม ไม่ไม่เคยยอม ไม่ไม่เคยยอมมองมองมองคำอยากบอกเธอ คืออันเนี้ยโกทั้งเนี่ยออนวีต้านะครับ ทั้งนี่มัดฝึกซ้อมอยู่ทุกวันนะครับที่ทำให้รอครับ ลายหุ่นยนต์ทำลายแล้วครับ ไม่จริง อืม โอ้ย ดีอ้าวใครอ่ะคุณกรินเองเหรอ อืม ทั้งคนนี้จูจี้ภรรยาของกูคูใครน่ะเพิ่งเคยเห็นหน้าใครครั้งแรกสวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักครับ คุณลินปลอดภัยใช่ไหม คุณจำช้า กูคุระตั้งแต่เป็นไงบ้างไม่เป็นไรหรอกกินยาแล้วนอนหลับอยู่นายมาจากอนาคตจริงสินะนายช่วยจำมนุษย์ดัดแปลงยังเปล่า รายละเอียดเอาไว้จะเล่าให้ฟังทีหลัง หมายความว่ายังไง มนุษย์ดัดแปลงสามคนเป็นพวกใหม่ที่น่ากลัว ฮะรวมในไม่ช้า แบบนั้นก็แย่นะสิ เอาไฟครบแล้ว เหลือก็แค่รอโกฮานกลับมา โกกลับมาแล้ว ทำไมทุกคน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเครื่องบินก่อน ค่อยๆหาสนุกดีว่าแต่ไม่มีแผนที่เอาซะเลยหมายเลขหกนายไม่รู้อะไรเลยเหรอบ้านของคุณโกคูอยู่ในหมู่บ้านภูเขาลอยฟ้าเปตะวันตกออกไรหลับเรื่องงารู้จักเนี่ยฟังจากน้องซิโกโลเหรอ ใช่ถ้าเป็นบินไม่เกี่ยวก็กี่ทีก็ถึง ได้สินะนายพูดได้ดีเลยแต่อุตส่าห์เดินทางไปทั้งพื้นที่ดินมันเปล่าประโยชน์นะ อย่าบ่นไปฟี่การทำอะไรที่เปล่าประโยชน์มันก็สนุกดีนี่นา จุดจุดจุดหมายเลขสิบเจ็ดนายเนี่ยมันเหมือนเด็กจริง กูรีนเวลอัพ ใกล้ถึงเกาะของท่านพ่อเต่าแล้วล่ะ นี่กุริลิน รายงานที่แผนให้บูม่ารู้ไว้ก่อน นั่นสินะ แต่ฉันให้ฉันติดต่อไปเหรอ ไม่ค่อยอยากเลย แม่ของนายดุชะมัดนะสิ เลยคุยด้วยยาก <laughs> ในอนาคตก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับ คุณมาเหรอ เออ นี่กุลินพูด กุลินอะไรเล่า ปลอดภัยเหรอ ทั้งลูกชายในคนฉันอยู่ที่นี่นั่นไหม อ่าครับอยู่อยู่ดีมีอะไรเหรอครับ คือว่านะ หลายวันก่อนมีคนชนบท ตก สอบถามที่บริษัทฉันนะ บอกว่ามียาน ไอยานประหลาดที่ทิ้งอยู่ในภูเขาตัวเขียนว่าแคปซูลมูนิชั่นนะ เลยเขาถ่ายรูปส่งมาให้ดูแต่ไม่ไม่ตรงกับสินค้าตัวไหนเราเคยผลิตมาเลย ก็เลยคิดว่าทางอาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้นะ วิญญาณพญานาคเก่ามาก และตะไคร่ขึ้น เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ ทางไฟล์ดูให้ดูหน่อยกันนะ นี่มัน ไม่ผิดแน่ นี่มันไทม์แมชชีนที่ผมนั่งมา แต่ว่าไทม์แมชชีนที่ผมนั่งมามันใส่แฟบฟูและถืออยู่กับกับตัวผมตัวผมนะครับ ไทม์แมชชีนจริงๆด้วย แต่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ที่ที่ไฟแมชชีนนั่นอยู่ไหมครับ ไม่ละเอียดหนักเหรอเออใช่แต่คิดว่าในนั้นมีแค่หนึ่งพันห้าสิบตะวันตกนะ จะไปเหรอ ครับ อยากเห็นกับตาครับ งั้นฉันจะไปด้วย เจอกันที่ที่นั่นนะ ผมจะไปด้วยหาด้วยครับ ไปได้ไหมครับ แน่นอนสิ ขอบคุณมากครับ โกฮังจัง ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ ไม่ได้ไปที่อันตรายหรอกครับ ตืดตืดไปครับ ดูในแผนที่ เอามาอยู่ที่นี่เลย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ พอพอ ถ้าเราปรับเปลี่ยนกันได้ไหม แล้วหมั่นไฟ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกแป๊บหนึ่งรอบผมหยิบแป๊บมั่งฮะ มาอยู่ในมาสิบแปดแป๊บได้อืมเยอะเกินไปละ อ้าวไม่มีท่าเพิ่มเลยนะ กวางเองนี่มาทุกรอบเลย อะไรทุกรอบมอ นั่นทุกรอบเลย ถึงแล้วไป ยังไม่ได้จบลายเลยสักนิด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ซุปเปอร์คอมมาน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาเฮ้ย งกนี่มันไฟ ขอดูหน่อยที่มันมีนี่ไหม ที่ให้เรานั่งพักไหมไม่มีฮะ เออ นั่นไงจะได้จะได้ที่เต็นท์ของเราครับเรามานั่งรับประทานอะไรสักหน่อยดีกว่า ไปเลยไปเลย ตึ๊ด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  คิดถึงไหมจ๊ะลูกโกหัง ที่มานั่งกินปลาคุณพ่อคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออคุณไม่ใช่คุณพ่อผมคุณพ่อแหละง่ายๆกินกันเถอะกวางคุ้ง ร่างกายแล้วร่างกายฟูขึ้นมาทั้งหมดแล้วจำฟึดๆเลือดเลือดทางนี่มีน้อยกว่าโกคูเกือบนี่มันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะ ได้ไหมนะครับทำไม่ชีนจริงๆด้วย มันเล็กเวอร์อะ หัวฟ้าละอันนี้ มาแล้วเป็นนะทั้งสองคน ทำให้ชินนะนะครับ ใช่แล้ว งั้นผมลองเอาชีนออกมาออกมา ดูสิครับนี่คือชีนสองอันมาด้วยสองอันมันทำเหมือนกันจริงด้วย แต่ลำนี้ดูเหมือนจะมาที่นี่เมื่อนานเวลานานแล้ว ดูเหมือนจะละลายด้วยความร้อนและเปิดออกจากด้านใน ลองดูข้างในนะครับ นี่มัน นี่มันอะไรน่ะ ไม่รู้ครับ แต่ข้างใน ฟูนี่มันต้องเป็นอะไรไข่อะไรสักอย่างว่าไหม จุดจุดจุดมันอะไรกันแน่ ที่แปลกมันไม่ใช่แค่ไข่นะครับ ฮะ ลองทดสอบบังคับและข้างในแล้วรู้เลยว่า ทำชิ้นอันนี้มาจากยุคไหน อะไรนะน่าเป็นยุคเดียวกับเธอใช่ไหมล่ะ คือว่ามาจากอนาคตในอีกสามปีข้างหน้าจากยุคที่ผมอยู่ครับ สามปีข้างหน้า แล้วมันบันทึกว่ายุคนี้เมื่อปีที่แล้วมันนับจากปัจจุบัน เจ้านี่ได้มาก่อนหน้าที่ผมจะมา เมื่อคราวก่อนต้องปีหนึ่ง มันคือกันแน่ แล้วมันมาเพื่ออะไรกัน คือเอาง่ายคือมันมาก่อนทั้งตอนที่ฟูฟีเฟอร์นะครับ ผมคิดว่าที่มนุษย์ดัดแปลงในยุคนี้ กับของผมกับยุคนี้ต่างกันเพราะผมเอ้ยเพราะว่าผมมาที่นี่ ก็เลยคิดว่าเป็นเหตุในประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปมากมากไม่แน่อาจ มันที่มันเปลี่ยนไปเพราะไปไปอาจจะเป็นเพราะเจ้านี่ก็ได้ คือทั้งอะมึงไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกแต่เนี่ยตัวเปลี่ยนแท้นั่นอะไรนะ นี่อะไรเหรอ นั่นมันคืออะไรนะ กรีดอะไรกันนั่นน่ะโอ้ทุเรศอุบาท มันอะไรนะตะขาบออกมานะฮะ ขาบเลยมันเหมือน จักจั่นตัวใหญ่เลยน่ากินเหลือเกินไม่ใช่ละแหวะ บางทีเจ้านี่อาจจะเป็นตัวอ่อนในไข่ที่คายอยู่ในแคปแท็ก มันเป็นชีนเฮ้ยใช่แล้วมันคงจะโตขึ้นแล้วแล้วก็ออกล่าออกมาแต่ยุคนี้ยังไงล่ะอาจจะมีใครบางคนส่งให้ไข่มาหรือไม่ใครบางคนพร้อมกับไข่ นี่ดูพูดอะไรตามตรงนะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยครับ ถ้างั้นรีบออกจากสถานที่นี้ดีกว่าพวกเธออยู่บ้านเต่าใช่ไหมถ้าจะติดต่อไปนะเข้าใจครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่นะไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆ มันก็กระตุก พระเจ้าได้ยินยินมองโดนฟ้าด้วยพวกโกหังพบแล้ว แล้วเป็นไปตามที่พระเจ้าหวาดกลัวไม่รายงานข่าวว่าเริ่มเกิดเหตุการณ์ประเด็นก่อนกลัวในเมืองที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ครบรอบ
แห่งทางกระกุเลนมุ่งหน้าไปยังที่เมืองตำรวจเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่รออยู่บนใบหน้าพระเจ้าได้เตรียมตัวและยอมรับชะตากรรมของตน
ดูเหมือนว่า
วันที่ข้าจะต้องทิ้งความเป็นพระเจ้าและต่อสู้ในเวลานักรบมาถึงแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกในตอนนี้ไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่ง ในขณะเดียวกันพิกโลก็เพิ่งแยกกับกับทุกคนหลังจากต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงก็ได้ตั้งใจแน่วแน่แล้วใกล้ถึงวิหารแห่งพระเจ้าอีกไม่ช้า เกรงใจฝีกูบ้างไหมเนี่ย
ข้าจากอนาคตที่นั่นก็คือ
มนุษย์ดัดแปลง ฟิล
แป๊บนึงนะ พระเจ้ากับพิกโลพิกโลไปหาพระเจ้ากัน นั้นผมขอจบสำหรับคลิปนี้นะครับผมในเดินหน้าคิกกิโลนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ good night นะครับ bye bye good night ปิดแล้วแล้ว